สี่เก้า
ท่อนภาษาอังกฤษเนี่ยที่อ่านไม่ออกอ่ะลี่ช่วยร้องให้พี่ฟัง
เจ็ด แปดเก้า
ท่อนภาษาอังกฤษเนี่ย ที่ร้องออกออกเสียงไม่ถูกอ่ะ จะถูก
World
เดี๋ยวกำนาย
วู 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 มันเหมือนรอวรอดอ
วู วู
วู วู เหมือนเหมือนจะมี เกือบ
วู วู
ขอดูใหม่ วู วู
แกเจอแล้วนั่งน้องสิบไป
วู Will you please be mine
Please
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 please yeah please
please please be mine
พี่ต้องฟังอ่ะ
พี่ฟังแล้วแต่พี่ไม่ออกออกเสียงไม่ถูกอะฟังยังไงมันก็ยังไงมันออกยังไง พูดเสียงโง่อะ ทำไมต้องเกิดมาโง่ขนาด
อุ้ยโจอี้โจอี้
ไอ้ไอ้นี่เมื่อก่อน เมื่อก่อนแกไว้ทรงนี้แล้วพี่ก็เลยชอบอะ
ก็เลยไว้ตาม
ก็ก็มีส่วนก็ดูดิก็ดูมันคล้าย
ทรงช่าง
ๆแต่ว่าเออถ้าพี่แต่งตัวฟอร์มช่างพี่อาจจะโดนตีก็ได้
อยากถ่ายซิงค์แบบนี้ว่ะน่ารัก
ใช่ใช่ใช่แค่นี้เลยธรรมดาแบบว่า เราอัดมาก่อนอะแล้วก็มาทำเป็นนั่งร้องอะ
อ๋อไอ้นี่ที่แกบอกอันนี้อันนี้อันนี้
ผมเตะ
ร้อย
ละครสองทุ่มครึ่งค่ะ
เนี่ยพี่คอรัสเป็นเพราะว่าเพลงเนี่ยพี่นั่งฟังแล้วพี่ มันคอรัสชัดมาก ไม่ใช่ท่อนพวกนี้นะท่อนพวก
นี่คืออะไรอ่ะ
คอรัสต่ำพี่ทำไม่เป็น พี่คอรัสสูงอย่างเดียว
อ๋อ
คอรัสต่ำมันยากมาก
เดี๋ยวนี้หนึ่งจุดสามนี่หนึ่งจุดห้า
ชอบวิว
อ่า
เออกูเหมือนพี่โจนี่ว่ะอะไร เหมือนหมดครับหลายคน
น้ำมองมองจัง
อืมปานอม ตัวเนี้ย
น่าจะ
ชัดมาก
อ๋อน้องไปอ่านเม่นดีก็เม่นดึกหนูเย็ดก็เพราะว่าหนูเย็ดแรงตายเก่งจัง ก็ไม่รู้บางทีนะ
รู้แต่ว่าเขา
โอ้ร้อยน้อง
เขาบอกว่าคำตายอันร้อยเขาเขารู้ลูกแต่ว่าเขากำลังอีอยู่เราว่าคำตายที่น้องพูดนะมันร้อย
จบจบ
บ้างไหมคะ ไม่หวานมากค่ะ
ไม่เอาค่ะ
ยูจินอยู่เหมือนลาลี่เหรอ ไม่เหมือนนะ
มันไม่เต้ากันไหมอ่ะเมื่อนาลี่มันไม่เต้ามันปีเจน เหมือนเลยตรงเนี้ยเหมือน เหมือนไหม
สองทุ่มครึ่งอย่าลืมเปิดโทรทัศน์ดูนะทุกคนไม่ก็ ถ้าดู ดูสดในโทรศัพท์อะแอปวันดีอะ เป็นไปได้พี่ลี่ไม่กินชาเย็นกินแล้วกินแล้วตอนบ่าย
วันนี้นี่เป็นนี่ก็พ่อเมย์มาไหมอ่ะ
กับ
มันไหม
อันน่ะปีเบ้งกันน่ะ
เนี่ย
ปีเบ้งกันปีเบ้ง
เดียว
นั่นปีเบ้งกัน
เนี่ย
มีการเอาเปรียบขนาดนี้ทำไม
เนี่ย
บอดวงตู่เบนไม่รู้ไหม
รับไหม
นี่กันนะ ไม่เอา ไม่ไม่รับเลย
มันเปือนกันนี่
ไม่เอาเปิดก็ไม่เอาไม่ก็อยากเลยได้น้องไม่เข้าใจ นี่ตัวเองไงว่าเออตัวเองไปกด
เนี่ยกับเมวันที่หนึ่งศาลากลางพัทลุงครับ
คอนเฟิร์มใช่ไหม
ที่เดิมไหมอ่ะที่ที่พี่เจนไม่ไป
ใช่
เออมีคนนะ
ก็หนาวนะมีอยู่ในอันฟรีก็หนาวนะเปิดลาวเลย เปิดลาวเลยอันฟรี
นึกว่าเพลงรักไม่ใช่ มุมเดิม
วงการ cover
เสื้อตัวเดิม
วงการ cover ตอนนี้แกมาแรงสุดเลย
มุมเดิมเสื้อเดิมกีตาร์ตัวเดิม แต่ดังทุกเพลง
คนฟังเยอะมาก
หนูชอบเพลงฝาก อยากจะขอใครคนหนึ่งให้ซึ้งรัก
พี่ชอบคำเฉยๆนั่นแหละ คำเฉยๆ อ๋อ คานามานะคานาก่อนคานามานะคานามาเฮ
จะเสียใจ
ลองดูตะ
เสียใจ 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 อย่างร นิดนึงเร็ว ทำยัง กันเด็กขึ้นของเธอ สารกลางพัทลุงเจอกันวันที่หนึ่งหนึ่งหัวค่ายแม่ก้อนเดี๋ยวอย่าอย่าเกี่ยวกัน อย่าเกี่ยวกันอยู่ไอ้เหน่งเร็ว หนึ่งหัวค่าย ค่ายนี่น้อง
เร็วกินได้ยัง กินได้แต่แม่ไปเลยนั่งเหรอ
นี่หน้าตาย
แม่ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวไปถึงอาบน้ำแต่เดี๋ยวนั่ง
ค่ายนี่น้อง
เอ้ยไม่ใช่ตอนแรก
เที่ยวซิบบ็อกตีหน่วยเออสี่จองโตเลขที่อันหนึ่งส่งให้พี่เจนเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อเกรับงานเดี๋ยวเกได้
มันมันมันต้องส่งเลยน้องต้องส่งเลยอ่าต้องอยู่ในคิวงานเป็นน้ำใจได้ดีลี่ทำอ่ะ วันคงวันเกิดอะไรก็ส่งส่งไป เดี๋ยวไม่รู้จำไม่ได้ แล้วที่บ้านพี่เจนอยู่บางทีพี่เจนอาจจะไปเลยกันก็ได้
อยู่แล้วอ่ะ
ก็คืออยู่ที่รถเดินเดินไปไปมามาไงอยู่โรงแรมตรงนั้นก็ได้
เอ็ดู ดูไปเต้นอยู่กัน
เออเราแอบหรือ
เพื่อนน่ะนึ่งนี่
เออ อยู่ได้ วี ไอ พี เรา
เห็นดูกัน
ขอโทษนะแม่ เลขไหนอันได้เคยไปดูบ้าง วันที่จะบอกลิลลี่ไปไหนอะน้องเปลไปได้ไหม เปลไปได้ไหมเปลไปด้วยไหม ไปไหนอะ รู้ไหมเขาไปไหนกัน บอกเร็วไปไหนบอกเปลก่อน
ไปมาดากัสการ์
ไปดูอะไรอะ
ไปดูวงเชียร์ ขอให้ความรัก
เปลดีใจงามได้ไปเลยก่อนชุด
คนอย่างฉันถูกโยน
ไปดูพี่แน่น
พี่พาไปกันเนาะ
พี่แนนขึ้นร้อง
ไปมา พาไปเหรอ
ไปดูพี่แน่นวันที่สิบหก
แม่แม่มึงไปไปมาพาไปจริง
พี่แอนพี่แอนตัวโตรางดี
พี่บอก พาไปจริงอะ
ไปได้ไปเที่ยวไรได้
เป็นร้านนะ
ถ้าว่าได้จองโต๊ะเปิม เช็คคนผ่านป่าแดนเซอร์ไปด้วย เช็คคนเลย หน่อยเกี้ยนไม้แม่เลย
ได้ครับแม่เดี๋ยวน้องรีบให้ครับ
แม่จองโต๊ะเปิม โอนตังโอนโรใจตั้งไว้เร็วไป
สาธุถูกรางวัลที่หนึ่งจะรับลิลลี่เจนนี่มาสามวันสามคืน
โอ้โหเราวันรับคืนเล่นกันเพื่อนน้อง
ต้องวางสคริปต์แล้วน้องเริ่ม
ฟังแต่คลิปน้องร้องเพลง <laughs> ทำวันทำคืน
เดี๋ยวพี่เขียนสคริปต์ตังไว้เลย
เออดู ก็พูดเพลงแล้วเป็นนะ
ไปเอาไปเจียว โอเคโอเค
เอายังโอมอ่ะ
อืมนั่นเลยเกี้ยวหนูก็พูดเลยเกี้ยว
แต่ก่อนเคยร้ายร้ายร้าย
นี่เลยนู่นนู่นเลยเกี้ยวหนูก็พูดไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่
คนไหนแม่คนไหน
อีกคนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยเว็บนึงเห็นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว รอดูรอดู
เราดูก่อนไหนอะไม่นึกว่าโฟน
ยังโอมแน่เลย
นี่ไม่ใช่มีอะไรอ้วน
เออไหนอะเมื่อกี้เว็บเว็บไง
อย่างผมจ้ะ
คนนี้เหรอแม่
ใช่ไหมเออใช่ใช่ไม่ใช่คน